ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศของงัวของชาปัญญาฟาร์มในยามมื้อแลงนะครับเฮาก็ไปตัดหญ้าแพงโกลามาให้งัวกินนะครับก็ถือว่าช่วงนี้นะครับหน้าฝนชาปัญญาฟาร์มก็เลี้ยงงัวอ่าใส่ทุนในการเลี้ยงต่ำคักๆเลยนะครับพี่น้องครับในแต่ละมื้อก็ใส่ ทุนยี่สิบบาทนะครับเป็นค่าน้ำมันนะครับในการไปตัดหญ้าแพงโกล่ามาให้วัวนะครับ แต่กะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ใส่แห้งลงแห้งเจ้าของหลายคักนะครับในช่วงหน้าฝนที่มีหญ้าให้ตัดเนี่ยนะครับพี่น้องครับมันสีสวนทางกันกับช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งเนี่ยเฮาใส่ทุนในการเลี้ยงค่อนข้างหลายนะครับเพราะว่าเฮาก็ไปซื้อเปลือกมัน มาหมักยีดนะครับให้งัวนะครับแต่แห่งมันก็สิใส่แห้งหน่อยนะครับหอดย่ามมือแรงมากกะ แกะ ปากถุงเปลือกมันก็มาเทให้วัวนะครับกะแล้วในแต่ละคาบนะครับก็ถือว่าตอนหนาแล้งเนี่ยมันลงทุนสูงแต่ใช้แรงน้อยนะครับหนาฝนแบบนี้ลงทุนน้อยแต่ใช้แรงมากนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ มันสวนทางกับชาปัญญาฟาร์มบ่ครับหรือว่ากับเป็นคือกันนะครับกับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายแลกเปลี่ยนกันได้นะครับครับ สำหรับ อี พี ก่อนนะครับชาปัญญาฟาร์ม ก็ได้ ชวนคิดชวนคุยกับพี่กับน้องนะครับในประเด็นราคาวัวตกต่ำนะครับเราจะเลิกเลี้ยงวัว ดีกว่าไหมนะครับ หลายท่านหลายคนก็ได้คำตอบนะครับสำหรับตัวเองนะครับบางคนก็เลิกเลี้ยงไปก่อนหน้านี้ก็มีนะครับบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วง ระหว่างตัดสินใจนะครับสิไปต่อหรือพอส่ำนี้กับสถานการณ์ราคาวัวที่อาจจะมองไม่เห็นอนาคตนะครับแต่ หลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามา ในวิดีโอนั้นก็ยัง ยืนยันนะครับว่าสู่ต่อเลี้ยงต่อนะครับและคันสีถามลึกลงไปนะครับเจาะลึกลงไปอีกนะครับว่า แต่ละคนแต่ละท่านนะครับที่เลี้ยงวัวไปต่อได้ในราคาในยุคที่ราคาวัวตกต่ำแบบนี้นะครับทำไมถึงเลี้ยงวัวต่อนะครับ สำหรับชาวประชาฟาร์มนะครับผมก็ได้คุยกับพี่กับน้องหลายๆท่านนะครับที่เลี้ยงงัวนะครับเป็นหยังคือเลี้ยงต่อนะครับเป็นหยังเฮาคือยังสู่อยู่นะครับเป็นหยังอ้ายคือสู่เป็นหยังลุงป้าคือยังสู่อยู่นะครับ ผมก็ได้ พูดคุยสอบถามกับ พี่ๆที่ คุยกันผ่านทางออนไลน์นะครับทั้งทาง YouTube ทั้งทาง Facebook นะครับทั้งทาง ไลน์ นะครับทั้งโทรมาคุยกันกับมี่นะครับกับชาวประชาฟาร์มกับสิสรุปให้พี่ให้น้องฟังนะครับสำหรับกลุ่มคนที่ยังสามารถเลี้ยงวัวไปต่อได้นะครับบ่ว่าจะเป็นในกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่เลี้ยงวัว ด้วย วิถีชีวิตนะครับเลี้ยงงัวตามวิถีชีวิตของ ดั้งเดิมนะครับของแบบชนบทนี่ครับ เพิ่นก็เลี้ยงบ่ยากนะครับแต่ในกลุ่มนี้ก็สิเลี้ยงงัวบ่หลายตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้าตัวบ่เกินนั้นนะครับยามไปนาก็จูงออกไปนานํนะครับเอาไปลามอยู่ไร่อยู่นานะครับพาให้งัวกินหญ้านำข้างทางไปนะครับตัดหญ้านำพื้นที่รกร้างมาให้วัวกินนะครับกลุ่มนี้ก็สิบ่ค่อยได้ใช้ทุนในการเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่นก็สามารถเลี้ยงต่อไปได้เนาะได้นะครับโดยที่เพิ่นใช้ทุนต่ำนะครับอีกทั้งอย่างหนึ่งงัวก็ถือว่าเป็นทุนชีวิตเป็นทรัพย์สินที่มี ชีวิตที่มันออกลูกแพร่ออกแม่แพร่ลูกให้เพิ่นได้นะครับแม้แต่ว่า ในบางครั้งบางคราวมันอาจจะไม่ได้เป็นราคานะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นเงินเก็บเงินออมเป็นทุนสำหรับครัวเรือนของเพิ่นไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นนะครับกลุ่มที่สองนะครับพี่น้อง กลุ่มผู้มีประสบการณ์ครับพี่น้องกลุ่มผู้มีประสบการณ์เนี่ยราคาวัวตกต่ำเนี่ย กลุ่มนี้ก็สิเลี้ยงวัวมาอย่างยาวนานหลายปีแล้วนะครับแล้วเพิ่นก็สิผ่านช่วงที่ราคาวัวผันผวนราคาวัวตกต่ำมาหลายรอบมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับแต่ละในห้วงประวัติศาสตร์ราคาวัวที่มันตกต่ำเนี่ยครับกลุ่มนี้เจ้าจะมีประสบการณ์อย่างยาวนานนะครับเพิ่นก็สิรู้ว่าอ่างัวฮอดยามนั้นมันขึ้นไปสูงสุดมันก็ลงมาต่ำสุดได้มันก็ขึ้นมาสูงได้มันก็ขึ้นมาอยู่กลางๆคงที่ได้นะครับตาม demand supply นะครับเมื่อวัวเยอะนะครับความต้องการซื้อมันน้อยราคามันก็จะต่ำนะครับเมื่อวัวน้อยความต้องการซื้อเยอะราคามันก็จะสูงนะครับเมื่อวัวมีปริมาณที่พอเหมาะความต้องการซื้อที่พอดีราคางัวมันก็สิคงที่ที่จะไปต่อได้นั่นแหละครับพี่น้องครับกลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มผู้มีประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวเลี้ยงวัวมาอย่างยาวนานอย่างโชคโชนนะครับเพิ่นก็สิรู้ว่าเดี๋ยว ราคางัวมันตกได้อีกบ่จักปีมันสิขึ้นนะครับแม้แต่ว่าใน ห้วงนี้นะครับเวลาวัว ในประเทศเฮามันหลายนะครับเพราะมันหลายมันอาจจะต้อง ใน ห้วงวงจรที่มันจะกลับมามันอาจจะใช้ระยะเวลานานมากขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับตามข้อมูลของกรมปศุสัตว์นะครับวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับมีวัวในมีโคเนื้อในประเทศไทย เก้าล้านหกแสนสามหมื่นสอง ร้อยหกสิบห้า ตัวนะครับพี่น้องคือเอาว่าปีก่อนมันก็สิว่ามันสิอยู่เก้าล้านสาม เก้าล้านสี่มันออกลูกตื้มมามันคือบ่ขยับไปฮอดสิบล้านจักเทื่อนะครับพี่น้องก็ย้อนว่าการ ระบายวัวนะครับในประเทศมันค่อนข้างที่จะดีย้อนในหอยเวียดนามเนี่ยหอยมาเลเนี่ยนะครับหอย กัมพูชาเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องในกลุ่มที่สองนี่ก็เพิ่นผู้มีประสบการณ์เพิ่นก็สิรู้นะครับว่าเดี๋ยวราคามันก็จะกลับมา ดีได้ดังเดิมนะครับเพิ่นก็เลยเลี้ยงประคองตัวไปก่อนนะครับในส่วนของกลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มผู้เลี้ยงวัวแบบมีความหวังครับพี่น้อง กลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นทั้งกลุ่มที่มีประสบการณ์นะครับและกลุ่มที่ผู้เลี้ยงมือใหม่นะครับแต่แห่งกลุ่มนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความรู้นะครับศึกษาหาข้อมูลนะครับหาข้อมูลอย่างหลากหลายนะครับอ่านแล้วเชิงวิเคราะห์นะครับว่า งัว มันหลายมันแต่มันยังลดลงมันเพิ่มขึ้นแบบลดลงค่อยๆลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ยังจะมีความกลุ่มนี้ก็เลี้ยงแบบมีความหวังนะครับว่าในอนาคตมันอาจจะปีนปีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองนะครับราคาวัวในประเทศอาจจะเหลือลดมาเหลือแปดล้านเศษๆนะครับงัวก็อาจสิกลับมาราคาดีนะครับกลุ่มนี้ก็เลี้ยงแบบมีความหวังนะครับคนที่เลี้ยงมีความหวังนี่ก็ถือว่าอ่าก็เลี้ยงด้วยเขาเอื่นยังไงครับอ่า ห้าละมือก็มีความสุขห้าละมือก็มีความทุกข์นะครับพี่น้องครับพออ่านข่าวว่าราคาวัวมันดีขึ้นเขาก็ชื่นใจนะครับพ่อพ่อยังข่าวล่าสุดอ่าลาวอ่าสีผ่านทางลาวก็ต้องขอใบวัคซีนโรคแอนแทรกจังซี่นะครับที่เห็นโพสต์นะครับแต่บ่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับผมบ่ทันได้ตรวจสอบข้อมูลนะครับก็กลุ่มที่เลี้ยงแบบมีความหวังนี่นะครับก็เป็นผู้ที่มีความรู้และอ่านตลาดอ่านอนาคตนะครับผมเคยคุยกับพี่ท่านหนึ่งนะครับ ทางสารคามนะครับพี่ก็สยามฟาร์มหมูนะครับแล้วก็ว่าผมก็ถามแล้วว่าเอ้า ไอ้คือเดี๋ยวมาเลี้ยงงัวนะครับแล้วก็บอกว่าวัวมันราคามันตกต่ำนะครับการช้อนซื้อวัวตอนราคามันถูกเพื่อเลี้ยงก็เหมือนช้อนหุ้นตอนที่มันร่วงนะครับแล้วมันก็ อาจจะขยับขึ้นมาได้แล้วเป็นกำไรให้เราอย่างมหาศาลในอนาคตนะครับเพิ่นก็มองมาแบบนั้นนะครับที่คุยกับพี่เพิ่นนะครับส่วนในกลุ่มที่สุดท้ายนะครับกลุ่มนี้ผมยกให้เป็นกลุ่ม ที่ชาญฉลาดที่สุดสำหรับอาชีพการเลี้ยงวัวนะครับกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเลี้ยงวัวแบบมืออาชีพนะครับเมื่อวัวตลาดมันตันนะครับกลุ่มนี้สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยง ปรับเปลี่ยนตลาดปรับเปลี่ยนวิธีการขายได้เลยนะครับกลุ่มนี้ผมขอยกย่องให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงวัวแบบมืออาชีพนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็อาจจะ ไม่ได้เลี้ยงวัวเป็นรายได้เสริมเท่านั้นนะครับพี่น้องอาจจะเป็นรายได้หลักนะครับเมื่อ ตลาดวัวมันมีความต้องการอย่างไรนะครับในกลุ่มที่สี่นี้นะครับผู้เชี่ยวชาญ ในการเลี้ยงวัวก็จะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้นะครับเอาว่า ราคาวัว ตลาดต้องการวัวอ้วนนะครับ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญเนี่ยฉันจะเอางัวไปขายก็จะมีการวางแผนนะครับสิวางแผน สิขายงัวย่ามใดนะครับงัวตัวนี้เอาเข่าขุนด้วยอาหารข้นอาหารเม็ดเนี่ยสามสี่ห้าสอบในระยะเวลาสอง สาม สี่เดือนเนี่ยมันสิอ้วนขึ้นพี่ขึ้นเอาไปขายตลาดได้ราคาดีขึ้นนะครับกลุ่มนี้ก็สิเลี้ยงวัวตาม ตลาดที่ต้องการนะครับรวมถึงพ่อตลาดวัวลอยเลี้ยงมันตันนะครับงัวลอยเลี้ยงมันตันแม่พันธุ์แม่ลูกขายยากขายบ่ออกมันขายเป็นเนื้อเบิดกลุ่มนี้ก็จะปรับเปลี่ยนพองถ่ายวัวเหล่านี้ออกเอางัวผูเขามาเลี้ยง ขุนเป็นเนื้อแดงขายนะครับหรือจะปรับเปลี่ยนไปเลี้ยงเป็นเนื้อเกรดพรีเมียมก็แล้วแต่นะครับกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความชำนาญและก็จะมีความเชี่ยวชาญในการที่จะกล้าปรับเปลี่ยน วิถีวิธีการเลี้ยงของตนเองนะครับรวมถึงการปรับเปลี่ยน ในการเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ อาหารข้นอาหารเม็ดมันแพงนะครับสิปรับเปลี่ยนลดต้นทุนแบบใดนะครับ ใส่อาหารที่ผสมเองและมีคุณภาพดีนะครับกสิซอยลดต้นทุนได้นะครับเอาตัวเองเข้าไปเลี้ยงวัวมากขึ้นเพื่อลดรายจ่ายของค่าแรงนะครับรวมถึงปรับเปลี่ยนช่องทางการขายนะครับบ่ได้มาถาในห้อยมาซื้อเองนะครับก็จะทำ ช่องทางตลาดการขายผ่านทางออนไลน์ของตัวเองนะครับบ่ว่าสิเป็นทางทาง Facebook ทาง ไลน์ นะครับ รวมถึงทาง YouTube นะครับเอาว่าเฮาสิเห็นนะครับพี่น้องช่องใหญ่ๆนะครับที่รีวิวขายวัวนะครับก็สิมี คอกใหม่ๆฟาร์มใหม่ๆนะครับที่เพิ่น เชิญช่องที่มีผู้ติดตามมากๆนะครับไปรีวิวขายงัวให้นะครับนั่นแหละครับพี่น้องครับมันก็เป็นการปรับเปลี่ยนของคนเลี้ยงวัวแบบมืออาชีพนะครับเพิ่น หูได้ครับว่าช่องนี้มีผู้ติดตามหลักแสนนะครับให้เพิ่นมารีวิวงัวให้นะครับคนก็จะได้รับชมวัวจำนวนมากนะครับแมนยูนะครับงัวร้อยเลี้ยงอาจจะร้อยคนอาจจะบ่ซื้อนะครับแต่แห่งคนที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อาจจะซื้อก็ได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่ามีผู้เห็นเป็นจำนวนมากนะครับครับพี่น้อง พี่น้อง มีความคิดเห็นอย่างไรกับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับพี่น้องเป็นยังเป็นผู้เลี้ยงงัวอยู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เลี้ยงวัวกลุ่มไหนครับว่าไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่เลี้ยงวัวแบบวิถีดั้งเดิมนะครับใช้ต้นทุนน้อยเลี้ยงเป็นทุนของครอบครัวนะครับกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มผู้มีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประวัติศาสตร์ราคาวัวตกต่ำมาอย่างยาวนานนะครับกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่ยังเลี้ยงต่อไปเลี้ยงแบบมีความหวังนะครับพร้อมด้วยข้อมูลชุดข้อมูลที่มีความรู้ที่สิอ่านตลาดอ่านอนาคตว่าในอนาคตราคาวัวมันจะสูงขึ้นได้นะครับรวมถึงกลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มผู้เลี้ยงวัวแบบมืออาชีพนะครับปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ปรับเปลี่ยนตามความต้องการของตลาดนะครับหรือพี่น้องอยู่ในกลุ่ม อื่นใดที่นอกเหนือจากสมองน้อยๆของชาปัญญาฟาร์มคิดวิเคราะห์มาให้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับครับพี่น้องการเลี้ยงวัวนะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงต่อนะครับบ่แม่นว่าเฮา ดื้อดึงนะครับบ่แม่นว่าเฮาดันทุลังบ่แม่นว่าเฮา สิล้มเลิกนะครับแต่เราปรับเปลี่ยนเพื่อให้เราอยู่รอดได้นะครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมีความคิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แบบฉันมิตรนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงวัวซึ่งกันและกันนะครับชาปัญญาฟาร์มไม่ได้เป็นปราชญ์แห่งการเลี้ยงวัวนะครับเรานำเสนอในมุมมองของเรานะครับในตัวตนของเราเรานำเสนอวิธีการวิถีวิธีการเลี้ยงของเรานะครับลาพี่ลาน้องไปสักก้อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม